ยายสายเป็นคนรวย แต่ตอนนี้ป่วยใกล้ม้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เขาจะเดินทางไปประเทศฝรั่งเศส แต่เกิดอุบัติเหตุน่าสังเวช นายสองเป็นคนชอบลองของ ชอบเล่นไพ่ตองเลยถูกจองจำ พรุ่งนี้วันเกิดจะพาไปซื้อเสื้อเชิ้ตและไปดูคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดให้บรรเจิด ฉันเลี้ยงเป็ดเพื่อนำไปทำอาหารจานเด็ด ผัดใส่น้ำมันหอยกับเห็ด นุ่นกับจ๊อดจอดรถคุยกันถึงปัญหาความรักที่ไปกันไม่รอดที่อำเภอแม่สอด โรเจอร์เผลอเรอไปกินเฝอ ทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อ ปล่อยให้เกลอรอเก้อที่อำเภอ ยายมาหมอสั่งให้กินยาเวลาสิบห้านาฬิกา อย่ามัวแต่คอยท่าจะป่วยสาหัส ฮัลโหลขอเบอร์ที่คอนโด ฮัลโหลขอเบอร์โทรที่คอนโด ทำหยิ่งยโสกวนโมโหนะไฮโซ ฉันหนีเสือ ฉันหนีเสือลงเรือไปเจอถ้ำผีเสื้อเหลือเชื่อจริงๆ นายดีขับรถที่มีรูปหมีไปโรงสีที่จังหวัดสุพรรณบุรี